สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีแรปเปอร์สาวมิลลิดนุภา แจ้งถึงปมปัญหาเรียนออนไลน์อาจารย์ประกาศแล้วไม่มีคะแนนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปโทษกระทรวงศึกษาธิการนะครับบอกว่าควรจะต้องหยุดเรียน1 ปีอย่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ปล่อยลอยแพนะฮะสรุปแล้วเนี่ยคะแนนที่ไม่มีนั้นเนี่ยนะเนื่องจากว่ามิลลิไปยืมโน้ตบุ๊กเพื่อนไปใช้นะฮะแล้วพอสแกนนิ้วดันเข้าสู่ระบบของเพื่อนทำข้อสอบของเพื่อนสุดท้ายเนี่ยคณบดีช่วยทำเรื่องสอบล่าช้าเสียเงินไป1,000จนทำให้อาจารย์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องดังกล่าวถูกผู้ที่เข้าใจผิดนั้นเนี่ยนะฮะ ได้ ถูกต่อว่าต่อขานบางคนนั้นเข้าไปด่านะฮะอาจารย์คนดังกล่าวด้วย ล่าสุดนั้นเนี่ยเพจวันนี้ยุวชนคิดอะไรบ้างได้ออกมาเผยหลังจากที่ชาวทวิตเตอร์ได้มีกระแสตีกลับจากกรณีดังกล่าวเนื่องจากว่ามองว่าแรปเปอร์เนี่ยนะฮะอย่างมิลลินั้นเนี่ยที่ได้ออกมาชี้แจงเหตุผลในการทำเรื่องสอบล่าช้าไม่เหมาะสมและไม่เป็นไปตามกฎของมหาวิทยาลัยตามที่นักศึกษาท่านอื่นได้รับซึ่งหมายความว่ามิลลินั้นเนี่ยกลับใช้สิทธิสอบล่าช้าเป็นสิทธิพิเศษทั้งนี้เนี่ย มิลลิได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองในเรียกร้องเรื่องของความเท่าเทียมความเป็นธรรมเรียกร้องประชาธิปไตยอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าสุดท้ายนั้นเนี่ยตัวเองกลับได้ใช้เส้นสายและมีอีกหลายรายบอกว่าการกระทำที่เข้าสอบด้วย ID เพื่อนเหมือนการโกงข้อสอบเสียด้วยซ้ำ เพราะ บางรายเนี่ยเรียกร้องให้มิลลินั้นเนี่ยต้องลงเรียนใหม่แล้วก็ขอโทษอาจารย์ด้วยนะฮะ เนื่องจากว่า คืออย่าลืมนะครับว่าการที่มิลลินั้นเนี่ย login ด้วย user คนอื่นเข้าไปสอบเนี่ยก็คือรู้ข้อสอบล่วงหน้าไปแล้วนะครับแล้วพอมาทำซ้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ที่เรียกว่ามันเหนือกว่าคนอื่นหรือไม่ อย่างไรเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่าเอาแล้วไงนะฮะเอาแล้วไงก็ตัวเองนั้นเรียกร้องถึงความเป็นธรรมความเท่าเทียมในสังคมมาโดยตลอดแต่ทำไมพอเวลานี้เนี่ยนะถึง ได้ใช้สิทธิพิเศษเนี่ยในการ ดำเนินการเรื่องนี้ นะครับดูแล้วกันครับตอนนี้เรื่องดังกล่าวนั้นกำลังเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์นะครับในการที่ จะจัดการกับทางด้านมิลลิเนี่ยนะว่า เป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับ เอาละนะฮะจะดูว่าปฏิกิริยาของเธอนั้นเนี่ยจะออกมา ขอโทษเพื่อนหรือเปล่า ขออภัยจะออกมาขอโทษอาจารย์หรือเปล่าและ สุดท้ายเนี่ยจะเลิกใช้สิทธิพิเศษในการที่จะสอบแล้วไปโรงเรียนใหม่ตามที่โลกออนไลน์นั้นเรียกร้องหรือไม่เรื่องนี้น่าสนใจนะครับเพราะมีกระแสตีกลับเรียกร้องความเท่าเทียมเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วสุดท้ายตัวเองเป็นซะเองเข้าตำรับตำราที่ว่าว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเองครับ